โอเคก็กราบ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม เออมันชื่อเกมอะไรนะ Princess Rings กันนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตลดเสียงลงอีกนิดนึงก่อน ผมไม่แน่ใจว่าเสียงเพลงมันจะลิขสิทธิ์ไหม เอาให้เบาสุดเลย ได้ยินเสียงเพลงอยู่ไหม ถ้าเบาก็โอเคนะ เดี๋ยวนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นเกม Princess Link ในบทที่หนึ่งกันนะครับผม ซึ่งครั้งก่อนก็ คือผมต้องขออภัยในคลิปเก่าด้วยหนึ่งอย่างคือเสียงเพลงเก่ามันอาจจะดังเกินไป เสียงผมพูดมันอาจจะไม่ได้ยินเนาะ ก็เลยจะมาทำ Princess Link ใหม่เลย โอเค เดี๋ยวผมขอรับรางวัลก่อน เกมนี้จะเป็นเกมแนว Turn Based นะครับผม มีอันดับอะไรด้วยอ๋อ โอเค เกมนี้จะเป็นเกมแนว Turn Based นะครับผม คือเราตีปุ๊บ คือเราตีครบประมาณสามตัวปุ๊บ มันก็จะสลับเป็น turn มัน หรือบางทีก็เป็น turn เราประมาณตัวหนึ่งก่อน แล้วก็จะสลับเป็น turn มันเนาะ โอเค เดี๋ยวผมขอรับของรางวัลแป๊บหนึ่ง เมื่อวานไม่ได้เข้ามาอีก ไอ ดี หนึ่ง มา สมซะ อันนี้ข้ามแอนิเมชันไปก็ได้นะจริงๆอ่ะ โอ้ได้ตัว AirDrop อุ้ย โชคดี นี่คือ skin เหรอ โอเค ก็ดีอยู่ ถือว่าไม่แย่อะไรขนาดนั้น โอเค ตัวอย่างรางวัลประมาณนี้จ้ะ โอเค เดี๋ยวผมขอเริ่มในบทที่หนึ่งใหม่ให้ทุกคนได้ดูกันเลย โอเคมา เออ ฉันจำอะไรไม่ได้เลยนอกจากชื่อของฉัน ดังนั้นเรื่องผู้บัญชาการอะไรนั่นน่ะ เออ พวกเธอเชิญคิดไปเถอะ เอาไม่ควรไม่ไปล่ะ อยู่คนเดียวในที่นอก ที่หลบภัยแบบนี้แถมยังจำอะไรไม่ได้ นี่มันเป็นเรื่องแปลกมากเลยนะ โชคดีที่พวกเรามาเจอนายก่อนนะ ถึงจะไม่ค่อยเข้าใจก็เถอะ แต่ฉันถูกหมาตัวนี้ลากออกไปตอนตอนที่อยู่ในสนามรบอะ แล้วพอฉันฟื้นขึ้นมาก็รู้สึก วนเวียนอยู่ใน พอฟื้นขึ้นมาฉันก็รู้สึกว่ามันกำลังวนเวียนอยู่รอบตัวฉัน และฉันก็เอาสายจูงไว้ในมือของฉัน หลังจากนั้น ฉันก็มาเจอกับพวกเธอเนี่ยแหละ ไปสิพี่ เอ๊ะ นั่นมันหมาของเธอไม่ใช่หรือ เดี๋ยวว่าไป ตอนนี้มันไปไหนแล้วล่ะ เมื่อกี้ยังตามหลังฉันมาอยู่เลยนะ มันต้องเป็นเครื่องหมายงงไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เครื่องหมายตกใจ เออตกใจก็ได้นะ ตกใจ เอ๊ะ มันหายไปไหนแล้ว แต่จริงๆควรจะเป็นเครื่องหมายงงก็ได้นะ เพราะเสียงมันแบบว่าไอ้นั่นมาก เอ้ย เรมอน เดี๋ยว <coughs> เอ้ย เรมอน พวกเธอเห็นหมาตัวนั้นไหม เมื่อกี้ฉันอยาก อ่ะเดี๋ยวนะ เรมอน พวกเธอเห็นหมาตัวนั้นไหม เมื่อกี้ฉันอยากดูป้ายชื่อของมันสักหน่อยนึงอะ แต่มันกลับคาบเชือกจูงกระโดดเข้าไปในพุ่มไม้แล้ววิ่งหนี วิธีนี้มันดูคุ้นๆนะ ฮะ เธออยากจะบอกว่ามันคือไลก้างั้นเหรอ แต่แววตาของ แต่แววแต่ว่าแววตาและขนาดตัวของมันกับไลก้ามันไม่เหมือนกันเลยนะ ฮะ จะว่าไป <coughs> จะว่าไป <coughs> มาเสียงผู้ชายเลย จะว่าไปนะ ก็จริงอยู่ เออขอโทษทีนะ ไลก้าเป็นสุนัขของคาคาเรนน่ะ อดีตผู้บัญชาการที่หลบภัยที่ เก้าห้าสองเจ็ด ของเรา หายตัวไปพร้อมกับเจ้าของระหว่างการต่อสู้เมื่อเดือนที่แล้วน่ะ ฮะ เออไลก้า คาเรน เออ อะไรเหรอ ฉันไม่รู้จักพวกเขาเลยนะ ตอนนี้ฉันก็ยังไม่รู้วิธีเรียกหมากลับมาด้วยอ่ะ หากยืนยันตัวตนของเจ้าของได้แล้วก็ ให้ฉันอยู่ที่นั่นกับพวกเธอสักพักก่อนจะได้หรือเปล่า ถ้าได้เจอคนเยอะแยะจะทำให้ฉันนึกอะไรออกก็ได้นะ ยินดีต้อนรับเดี๋ยวทุย ยินดีต้อนรับนายกลับเข้ามาในเอ้ยทุย ยินดีต้อนรับนายผู้มีพระคุณของพวกเราก่อนที่นายจะเข้ามาในสถานที่นี้ ขอ ขอให้รู้ไว้เลยว่า ถ้ามาอยู่กับฉันไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรอก ตามที่เจ้าบอกแหละ เอาตะเอาตามใจเจ้าบ้านเขาเลย อ๋อแล้วก็นะ จะว่าไปพวกเธอนี่กำลังรบกันอยู่เหรอ มีเครื่องบินกองทัพผ่านมาทุกๆสองชั่วโมงเลย evo humen น่ะ ได้เปิดฉากโจมตีพันธมิตรโอเอซิสครั้งใหญ่เมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อนน่ะ เครื่องบินพวกนั้นพันธมิตรเพื่อใช้สนับสนุนที่หลบภัยแต่ละที่ เอ่อ เมื่อห้าชั่วโมงที่แล้ว ที่เจอนายที่จริงพวกเรากับทีม Airdrop ก็กำลัง นี่นี่สโกโยมิ แย่แล้ว ซอมบี้ที่อยู่แถวนี้ มันกำลังล้อมเข้ามาแล้ว เออ ซอมบี้เหรอ แล้วมันกัดจะติดเชื้อไหมน่ะ ใช่ แต่ก็ไม่ถูกทั้งหมดหรอก การต่อสู้นี้คอยติดตามฉันไว้ให้ดีก็แล้วกันนะ ฉันจะโชว์เวทป้องกันรอบตัวนายเอง ฮึบ ยิง
エクスプロージョンヒート。
ระเบิดพิฆาตตูมเนี่ยแหละมันจะเป็นเกมแนว turn-based ที่ผมบอกเมื่อกี้ ก็คือสลับกันไปสลับกันมา โอเค turn ที่สองจ้ะ จัดมา
ほい。
เออ เดี๋ยวหลายคนสงสัยนะ ผมไปเอาตัวนี้มาจากไหน ครั้งก่อนผมแม่งไปสุ่มเล่นมาเว้ย <laughs>
骨曲証拠。
ฮึบ อืม ตัดก่อน ถ้าไม้ตายประแจฟาด อื้อหือล้ม น็อกแน่นี่ จ้า เดี๋ยวรับรางวัลก่อน ผมไม่ได้รับเหรอ ต่อมาด่านที่สาม <coughs> เฮ้อ นั่นสคุยุมิไม่ใช่เหรอ อืม นั่นแกพาใครมาด้วยแล้วนั่นน่ะ อ่า ฮะ จู่ๆก็มีซอมบี้จำนวนมากปรากฏตัวขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ พวกแกเป็นคนพาซอมบี้ evo humen พวกนี้มาที่นี่งั้นสินะ แย่ละสิ ฉันยังไม่ได้ฟื้นตัวจากการต่อสู้กับพวกปีศาจนั่นเลย ดูสิ มีคนได้รับตัวละครพิเศษด้วย <laughs> เลื่อนผ่านหน้าไปเต็มๆเลย เจอ evo humen ขั้นสูงอีกแล้วอ่ะ คนพวกนี้ควบคุมซอมบี้ได้งั้นเหรอ ฮะ สคุยุมิ เมื่อกี้พวกแกเพิ่งจัดการเก็บปีศาจดอกไม้ของข้ามาใช่ไหม ส่งตัวอย่าง ดี เอ็น เอ มาให้ฉัน และฉันจะปล่อยพวกแกไปอย่างแน่นอน ฮะ ฉันไม่เชื่อความ ทุย ฉันไม่เชื่อคำพูดเธอหรอก โอ้ โลกนี้ถึงจะต้องตกเป็นของจอมมาร โลกนี้ถึงยังไงก็จะต้องเป็นของจอมมารของเรา โอมาจิโอ นะ ไปนอกเรื่องแล้ว <laughs> สิ่งที่เรียกว่าพันธมิตรทางเชื้อชาติ ก็เป็นแค่เงาจันทร์ในน้ำนั่นแหละ พวกแกก็เป็นเหมือนฝูงลิงที่พยายามจะตักมันขึ้นมาไว้ในมือก็แค่นั้นเอง ต่อให้เหลือแค่พวกเราชาวมนุษย์ เราก็ยังจะต่อสู้กับ evo humen แบบพวกแกให้ถึงที่สุด บางทีกลุ่มพันธมิตรทางติดเชื้อก็อาจจะตามก็อาจจะแตกสลายไปแล้ว แต่มนุษย์อย่างพวกเราก็เป็นหนึ่งเดียวกันเสมอ มนุษย์อย่างพวกแกเป็นหนึ่งเดียวกันเหรอ น่าขำจริงๆ หวังว่าพวกแกจะพูดแบบนี้ได้หลังจากรู้ความจริงเกี่ยวกับพวกโรบอทนะ เฮ้ย มัวแต่พูดมากกันอยู่ทำไม ระเบิดพวกมันทิ้งแล้วก็เอาตัวอย่างมาก็พอแล้วนี่ เฮ้อ น่าเสียดายที่อยากจะพูดอย่างนั้นนะ เฮ้อ น่าเสียดายที่อยากจะคุยกันด้วยวิธีสันตินะ แต่ดูเหมือนว่าพรรคพวกของฉันจะหมดความอดทนซะแล้วสิ แสดงว่าเราเป็นเพียงแค่ลูกแปะที่เอ่อลูกลูกแปะคืออะไรวะ เราเป็นเพียงแค่ลูกแกะที่อยู่ในปลายน้ำอย่างนั้นเหรอ โอ้ย เปรียบเปยได้น่าสนใจดีนะ ขอฉันฟังก่อนได้ไหมว่าเจ้าจะพยายามพูดเรื่องไม่ดีอะไรนะฮะ ข้ามสิพี่ บอกเพื่อนของเธอ ว่ามาหาตัว เธอบอกว่าเพื่อนของเธอมาหาตัวอย่างแต่จริงๆเธอกำลังหาอย่างอื่นอยู่ไม่ใช่เหรอฮะ แม้แต่ก่อนที่จะเจอพวกเราเขาก็ยังบ่นกับเธออยู่เลยเนาะ เออ ที่แท้กำลังวางแผนคาดการเคลื่อนไหวของพวกเรา evo humen อยู่งั้นเหรอ คำพูดยุแยงของแกก็ดังพอๆกับข้อแก่ตัวนั่นแหละ ดูท่าอย่างน้อยก็มีส่วนเดาถูกแฮะ จริงๆแล้วเธอตามหา คนอยู่อย่างนั้นสินะ แล้วคนคนนั้นที่ว่าจริงๆแล้วก็คือเออ น้อยทำอวดดีเกินไปแล้ว ฉันจะจับแกได้เมื่อไรฉันจะจัดการลิ้นของแกคนแรกเลย งั้นก็ต้อง งั้นต้องรอ รอจับได้แล้วค่อยว่ากันอีกทีนึง อืมพวกแก อยากให้ฉันได้ระเบิดพวกแกเล่นอย่างนั้นสินะ จะแสดงให้แกได้เห็นเอง อ้าว เดี๋ยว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 ยังไม่จบเลยเฮ้ย เออเออถึงไหนนะถึงไหนนี้เนาะ มาท้าทายเลย ปึ๊บ ชึบ ปึ๊บ เนี่ยแหละมันจะเป็นเกมแนว turn-based ที่เล่นได้ค่อนข้างสนุกนะผมว่า ปึ๊บ
心が揺るがないように。
ชนะใสๆแบบชิวๆโอเคเราตีบวกอุปกรณ์ก่อน หากศัตรูแข็งแกร่งเกินไปเออทุยหากศัตรูแข็งแกร่งเกินไปเราสามารถอัปเกรดอาวุธของเราได้ด้วยนะ ผู้บัญชาการยังจะรออะไรอีกล่ะไปพัฒนาความแข็งแกร่งกันเถอะเดี๋ยวเสียงผมไปมั่วหมดแล้วแต่ละตัวเนี่ย <laughs> โอเคเราสามารถอัปเกรดความแข็งแกร่งได้โอเคจ้า ตีอ่าตีบวกห้าครั้งโอเค ตีบวกห้าครั้งโอเค จัดเซต ยินดีต้อนรับผู้บัญชาการเข้าสู่ห้องเตรียมการนายเห็นไหมว่าอุปกรณ์ พวกนี้นั้นมันเป็นแบบเดียวกัน นายสามารถแลกเปลี่ยนอุปกรณ์พวกนี้ให้ สองคนนี้ได้นะ โอเค ปึ๊บ หากต้องการเปลี่ยนอุปกรณ์ทั้งหมดให้เราแตะปุ่มด้านล่างนี้ โอเค จริงๆมันก็วนกลับมาที่ตัวเดิมนั่นแหละ <laughs> จริงๆนะ ไปที่หลบภัยกัน เอามันด้วยโล่ monster อะไรวะมองไม่เห็นตัวมันเล็กเกิน <laughs> ขนาดใส่แว่นสายตาสั้นแล้วนะ เราเปิดที่หลบภัยเรียบร้อยแล้ว บางครั้งรู้สึกเหมือนเหรียญทองจะไม่พอใช่ไหมล่ะ เวลานี้ต้องขุดแร่กันแล้วแหละ โอเคจ้ามาขุดแร่กัน ก็ดีนะเกมที่มีค่อนข้างสอนเนี่ยโอเค สามารถขุดแร่ได้ครั้งหนึ่ง ไม่ต้อง โอเคเดี๋ยวเราอันนี้ก่อนในเรื่อง โอเค เหมือนเมื่อกี้ผมเห็นมันจะมีเนื้อหาต่อนะ โอเค เดี๋ยวรอมันเร่งๆไปก่อน จ้าจ้า เชิญพูดไปเถอะ เออ อันนี้คือผม auto เป็นเลเวลสามให้เลยนะ เฮ้ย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  นุ่มเหมือนแส้ยาว คมเหมือนแผ่นเหล็ก ดาบเล่มนั้นมันทำได้ยังไงกันนะ ฮะ ชอบใช่ไหมล่ะ นี่คือดาบท้องงูของฉัน ถ้าไม่ระวังแล้วก็มันอาจจะรัดคอแกได้นะ โซอี้น่ะ ถนัดการต่อสู้ระยะประชิดมากกว่า แต่แบบนี้เข้าใกล้มันไม่ได้เลยนะเนี่ย เฮ้ย มัวมองไปทางไหนอยู่ ฮะ เออ มีตกใจด้วย ไม่สนหรอกว่าคู่ต่อสู้ของแกจะระวังลูก ไม่สนใจคู่ต่อสู้ของแกจะระวัง จะต้องระวังระเบิดของฉันนะ บ้าเอ้ย ทางฉันก็ สกุยมิ พวกเราถือโอกาสนี้ต้องถอยกันก่อนนะ แต่ฉันทิ้งพวกเธอไว้ไม่ได้นะ พวกเธอมาช่วยพวกเราก่อนใช่ไหม ถ้าพวกเราหมดเสีย ถ้าเวลา ถ้าพวกเรามาเสียเวลาอยู่ที่นี่แล้วก็ ใช่แล้ว สกุยมิ ใช้ช่วงที่พวกมันปลีก ใช้ <coughs> สกุยมิ ใช้ช่วงที่พวกมันปลีกตัวไม่ได้เนี่ย รีบหนีออกไปเร็ว ถ้าตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของพวกมันถูกแย่งไปได้แล้วก็ เออเธอน่าจะรู้ลำดับความสำคัญของงานนะ สกุยมิ วางใจเถอะ เธอไม่เชื่อความสามารถของฉันกับโซอี้อย่างนั้นเหรอ ฮะ เฮ้ย แกพูดถูกแล้วรีบหนีไปสิ ถ้าไม่อยากให้เหยื่อเริ่มวิ่งจะเรียกว่าการล่าได้ยังไงกัน กลัวแต่ว่าเหยื่อจะกลายเป็นนักล่านะสินะ ไอตัวไอตัวด่ามันก็ดูน่ารักอยู่นะ เออ ไอตัวโจรสลัดเนี่ย เออ แต่ว่า เออ สโคโยมิ ฉันขอสั่งให้เธอในฐานะผู้บัญชาการรีบนำตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ไปที่หลบภัยเดี๋ยวนี้ ฮะ โซอี้ เออ เออ เข้าใจแล้ว เลมอนไปกันเถอะ อืม จัดไปจ้า ด่านสุดท้าย มาดิ อยากรู้ว่าจะสามารถตบมันได้ อ้าว ตบมันได้เฉยเลย อึ๊บ โอ้ มีตัวนี้ด้วยเหรอ เพิ่งเห็นมีตัวดอกไม้ด้วย โอ้
骨曲証拠。
โอ้ โอ้ ตบด้วยประแจ ผมค่อนข้างชอบท่าไม้ตายเกมนี้นะ มันค่อนข้างตลกดีบางอย่าง อย่างเช่นเอาประแจมาทำเป็นอาวุธเนี่ย โอ้โหว่าเท่ดี <laughs> ตบด้วยประแจแฮ แล้วก็มีฮิวเลือด โอเค ปึ๊บ แต่ ดูซอมบี้มันตายสิ
よーし。
เรามาในเรื่องกัน ความรู้สึกที่คุ้นเคย กลิ่นที่คุ้นเคย กลิ่นอายแบบนี้ไม่ผิดแน่ นึกว่าตามหาอาซากุระแล้วจะได้อะไรมาบ้างนะ เออฉันนึกว่าเป็นจิ้งจอกเท่านั้นซะอีก นี่แก evo humen Dominator จอมมารฮันไซ แกชอบเรียกฉันอย่างนี้ไม่ใช่เหรอเฮ้แกคือฮันไซที่รวบรวม evo humen ในตำนานนี่ นี่แก เออ ฉันเหรอ เออ ช่างมันเถอะ ไม่ต้องสนใจหรอกว่าหมอนั่นจะทำอะไรอยู่ว่าแต่พวกแกมีตัวอย่าง ดี เอ็น เอ อยู่ไม่ใช่เหรอเฮ้ที่แท้ แกก็มารอเอาตัวอย่างอยู่อย่างนั้นเหรอ อืม ตัวอย่าง ดี เอ็น เอ นี่มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมทุกคนถึงอยากได้กันนักอะ มันคือกุญแจสำคัญ และจะไขความลับของพวก evo humen มันเป็นอาวุธที่ทรงพลังยิ่งกว่าปืนใหญ่ทุกๆชนิดเลยนะ ฮะ หมายความว่าไงอะ ถ้าฝ่ายไหนได้สิ่งนี้ไปก็เท่ากับชัยชนะในสงครามอย่างนั้นเหรอ นี่คือสิ่งที่มนุษย์คิดกันใช่ไหมเนี่ย พวกแกคิดจริงๆเหรอว่าคนเล็กๆแบบนี้น่ะ จะสามารถกำหนดทิศทางชัยชนะในสงครามครั้งนี้ได้นะฮะ ถ้าเราคิดแบบนั้นจริงทำไมแกถึงยึดติดกับมันนักล่ะ ก็แค่ใครข้อข้องสงสัยนิดหน่อย เอาละได้เวลาจัดการกันแล้ว เออพื้นที่เป็นรอยแยกกันเหรอ ระวังตัวด้วยล่ะ เมื่อกี้มันคืออะไรกัน มีมือยักษ์โผล่ออกมาจากพื้นที่ที่ถูกฉีก <laughs> จงดิ้นรนซะสิ มาดูกันซิว่ามนุษย์จะต่อต้านไปได้นานสักแค่ไหนกันเชียว
夜明けのトライ。
<coughs> โอ้ สุโคยุมิ สุโคยุมิ เลมอน เออ ไม่ไหวแล้ว ความสามารถมันต่างกันเกินไป เออ แม้จะผ่านการรบมาหลายครั้งติดต่อกัน แต่ต่อให้เป็นสุโคยุมิก็เถอะ เออ ฉันจะจัดการพวกแก เพราะพวกแกใช้พลัง จัดการพวกแก เอาใหม่สิ ฉันจะจัดการพวกแกที่ใช้พลังไม่ถึงหนึ่งในสิบของฉัน เอาละ จะเริ่มจากใครก่อนดีนะ หยุด หยุดนะ โอ้ ไม่เพียงแต่จะหนี แต่ยังเดินเข้ามาข้างหน้าอย่างนั้นเหรอเนี่ย ฮะ น่าสนใจจริงๆ ดูนั่นสิ เพื่อนเธอล้มกันหมดแล้ว ยังจะกล้ายืนอีกนะ แกก็น่าจะรู้อยู่ว่าการฆ่าแกมันก็ง่ายเหมือนการดีดนิ้วเหมือนที่ธานอสเคยดีด ฮะ ตกใจจนพูดไม่ออกเลยเหรอเนี่ยฮะ งั้นฉันจะจัดการแกก่อนก็แล้วกัน หันไซในที่สุดก็ฉันจุดทุย หันไซในที่สุดฉันก็ตามแกมาจนทันแล้ว เออพูดอย่างกับฉันหนีแกมาอย่างนั้นแหละ เออ คนพวกนี้คือ วีเวียนจากกลุ่ม robot นะ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วกองกำลังของแกถูกกวาดล้างไปหมดแล้ว ตอนนี้มันจบแล้ว อ้าวจบแล้วเหรอ ไม่เห็นต้องดิ้นรนให้เปล่าประโยชน์แล้วเหรอฮะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่มการสละชีวิตจะดีกว่าอย่างนั้นเหรอฮะ เรื่องนี้มันพูด เรื่องที่อยากจะพูดมันมีได้แค่นี้เองเหรอเนี่ยฮะ แกคิดเลขไปหรือเปล่าเนี่ยวิเวียน อะไรของแกนะฮะ บอกฉันหน่อยว่าการฝึกมนุษย์คนหนึ่งมันใช้เวลานานแค่ไหนนะ เออสิบปีเหรอ เออสิบสองสิบสามเออสิบสี่สิบห้าหรือสิบเจ็ดสิบแปดปีอะฮะ แต่ว่าการสร้าง evo humen เนี่ยมันใช้เวลาไม่กี่ปีเองนะ มันใช้แค่ประมาณไม่กี่วิด้วยซ้ำ ตราบใดที่มนุษย์ยังไม่สูญพันธุ์ซอมบี้ evo humen อยากได้มากเท่าไหร่ก็เริ่มมีเท่านั้น ไอ้นี่ผมบ๊อบแม่งเท่ดีวะ <laughs> คิดเลขได้ไม่เลวนี่แต่ตรรกะของแกน่ะมันเพี้ยนมหันต์เลยนะ ตราบใดที่มนุษย์ยังไม่สูญพันธุ์แผนการของแก เอ่อแผนการ evo humen ของแก ก็ไม่มีทางสำเร็จหรอก ท่าไม้ตายคอมโบอนูดนตรี กูตั้งชื่อท่าอะไรวะเนี่ย <laughs> ชื่อโคตรเหยเลย พลังน่าพลังนี่มัน น่ากลัวอะไรอย่างนี้ มือ evo humen ยักษ์ฉีกกระชากพื้นที่แล้ว โบกด้วยดาบปีศาจอย่างนั้นเหรอ เออพวกแกทำได้แค่นี้เองเหรอ ฉันคงทำให้ตะลึงเร็วไปหน่อยมั้ง มันสูสี พอๆกันทั้งสองฝ่ายเลยนะเนี่ย วิเวียนคือกองกำลังต่อสู้ระดับแนวหน้าของเผ่ามนุษย์เราน่ะเธอไม่มีทางพ่ายแพ้หรอก บ้าชะมัดเลยนี่ถ้ายังต่อสู้กันอยู่แล้วก็ ไม่ต้องฝืนหรอกสุคุยุมิเราต้องรีบถอยแล้ว ใช่แล้ว ไว้ฉันรักษาแผลก่อนเถอะ เอ้ย มันกินเวลาฉันได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยสำหรับที่เป็นกลุ่ม robot ที่แข็งแกร่งที่สุดแต่ถึงอย่างนั้นก็พอมีความสามารถที่น่าเสียดายที่มันยังไม่พอนะ ฮึแค่คำพูดจากปาก จะว่ายังไงก็ได้นะ เออถึงฉันอยากจะทำให้แกรู้ว่าช่องว่างระหว่างแกกับฉันน่ะมันต่างกันขนาดไหน แต่มันก็ไม่ใช่จุดประสงค์ของฉันตั้งแต่แรกนะฮะ อ่ะวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ไอ้เรื่องตัวอย่าง ดี เอ็น เอ เนี่ยฝากไว้ที่พวกแกก่อนก็แล้วกัน สักวัน ฉันค่อยมาขอคืน และฉันจะมาทำลายพวกโอเอซิสของพวกแกทิ้ง ถึงตอนนั้นฉันจะส่งพวกแก และจัดการพวกแกเอง ยังจะหนีอีกเหรอ แถมยังจะมาขู่อะไรอีก ตรงปกตามมาตรฐานตัวร้ายจริงๆเลยนะ เอ้ย หนูก็สามารถกระโดดไปหาแมวได้นะ นั่นก็เพราะว่าแมวมันยังเล่นสนุกไม่พอนั่นแหละ เออ บางทีอาจจะเป็นเพราะแมวถูกหนูเล่นอยู่ก็ได้นะ แต่หวังว่าตอนนี้ พวกแกจะตกอยู่ในกำมือของฉัน และจะทำให้ฉันมีความสุขสนุกมากกว่านี้อีก เฮ้ย นี่พูดบ้าอะไรเนี่ย น่ากลัวชะมัดเลย เฮ้ย ไม่ต้องกลัวไปหรอก พวกเราอาจจะได้พบกันอีกในอนาคตข้างหน้านะ บ๊ายบาย ไปไหนแล้วล่ะ อะไรเนี่ย จบแล้วเหรอ ยังหรอก สงครามเพิ่งเริ่มต้นขึ้นต่างหาก หนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล เสียงแห้งละ แต่ครึ่งหนึ่งของ evo humen ก็ไม่ได้ถูก เออ ไม่ใช่ผิดตัว แต่ครึ่งหนึ่งของ evo humen ก็ไม่ได้ถูก เออ ถูกเพลงสรรเสริญทำลายจริงๆนั่นแหละ แต่ก็อย่างที่มันพูด สำหรับ evo humen นั้นมันสร้างกองทัพได้ง่ายเกินไป พวกนั้นมันบ้ามากกว่ามนุษย์เยอะเลยอ่ะ <coughs> เปลี่ยนคนให้เป็นกองทัพอมตะ หมายความว่ายังไงกัน วันหนึ่งฉันอาจจะต้องเป็นแบบนั้นอย่างนั้นเหรอ ฉะนั้นเราเลยต้องการตัวอย่าง ดี เอ็น เอ เพื่อให้ได้กุญแจในการชนะสงครามครั้งนี้มากยิ่งขึ้น มหาศึกเกิร์ลครั้งที่สิบสี่ใกล้เริ่มต้นขึ้นแล้ว คืออะไรเอ่ย คือยูมิ นำตัวอย่าง ดี เอ็น เอ กลับไปที่ฐานทัพโอเอซิสเดี๋ยวนี้ พวกเธอกลับไปพักที่หลบภัยด้วยล่ะ หนทางจากนี้ไปที่หลบภัยน่าจะยังไม่มีศัตรูแล้วล่ะ เออ โอเค ก็จบไปในเรื่องที่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะมาต่อในเรื่องที่สองเลย เดี๋ยวผมขอเคลียร์ของก่อน